ดู เข้าข้างหน่อย ดูขนสิ ขนเต็มเลย อ้อย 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 เดี๋ยวก็ตก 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 เอาขึ้นมา <laughs> ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา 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 แมวดื้อ เอาแมวดื้อ เอาแมวดื้อ เออ แมวดื้อ <laughs> เออ